โอ้ เยอะเลย
อุ้ย
ให้ทายว่าทั้งหมดเนี้ยกี่บาทเยอะมากน้องๆดูสิมีหลายตัวมาก
บาท อุ้ย
2อุ้ยคอยาว
โอ้
3 15ตัวสุดท้าย16ตัวน้องๆ
โห
โอ้ยมันจับลูกไดโนเสาร์ไปตัวหนึ่งแล้ว ฝากทุกคนกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทุกค
ทุกค น
น
วันนี้แม่ติ๊กกับน้องธันธัน
นี่กัน
จะมาแกะกล่อง
มาแกะ ไดโนเสาร์
นี่แม่สั่งไดโนเสาร์มาใหม่นะแม่จะแกะแล้วนะ ว่าได้อะไรบ้างนะน้องๆนี่ แม่ฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์ไปแล้วมันก็จะเปื่อยๆหน่อยนะ <laughs> ฆ่าเชื้อฆ่าเชื้อ ช่วงนี้ซื้ออะไรมาต้องฆ่าเชื้อก่อน มันก็จะเปื่อยๆหน่อยกล่องโดนแอลกอฮอล์
กัดเอ้ยกัดเอ้ยชับชับจับให้ขาเอ้ยจับจับจับ
โอ้
อุ้ย
นี่
เฮ้ย
แล้วเราก็ฉีดแอลกอฮอล์ข้างในอีกรอบค่ะ ทุกคนนี่ โอ้ เยอะเลย
อุ้ย
ให้ทายว่าทั้งหมดเนี้ยกี่บาทเยอะมากน้องๆดูสิมีหลายตัวมาก
บาท
รวมค่าขนส่งแล้วนะ
น่าจะ
65 บาท
เฮ้ย
ถูกมาก
ถูกมาก
เดี๋ยวมาแกะกันเลยนะว่าได้กี่ตัว
อู้อู้
นี่แม่แกะให้ดูเลยโอ้นี่
ขอดู อุ้ย
โอ้นี่น้องๆมีต้นไม้
อุ้ย ลงมาแล้ว
มีรั้วให้ด้วย
อุ้ย
65 บาท มีรั้วนี่มีรั้ว ดูไดโนเสาร์นะนับไดโนเสาร์นะมีกี่ตัว อ๋อนี่หนึ่งโอ้โห สองวิคอยาว 3ฐานไม่สนใจเลยทันต่อรั้วใหญ่เลย
เฮ้ยเสร็จแล้ว
<laughs> นี่ตัวนี้สวย
อุ้ยเจ๊
สี่ สเตโกซอรัสเหรอ
ชาสเตโกซอรัส้
โอ สี่แล้วตัวใหญ่นะตัวใหญ่สี่ตัวเอาสี่ตัวอุ้ยตัวนี้น่ารักฮ่า
อุ้ยหนักนะเนี่ยหนักหนัก
สมาชิกใหม่ของเรานี่เดี๋ยวเขาจะมาอยู่ในซีรีส์เดียวกับเรา หกอุ้ยแม่นับถูกไหมเนี่ยโอ้จริงด้วยหกแล้วอ่ะ6 7อุ้ยยังไม่หมดทุกคน65 บาท8โอ้โห65 บาท9ยังไม่หมดค่ะ10โอ้ยตัวนี้น่ารัก 11โอ้โห11แล้วนะ12 โอ้
ตัวขาวเลยอ่ะ
สีเดียวกัน13ยังไม่หมด65 บาทยังไม่หมด
โอ้จำไม่ได้
โอ้ย14
กันค่ะ
อุ้ยตัวนี้มีนอด้วย
โอ้
15ตัวสุดท้าย16ตัวน้องๆโอ้โห
นี่
เดี๋ยวแม่จะให้ดูนะว่าได้อะไรมาบ้าง
ต้นไม้
16ตัวมีรั้วมีต้นไม้ นี่นะน้องๆเขาจะมาเป็นแบบว่าเหมือนคู่แฝดเลยอะเนี่ยสีเดียวกันนะเนี่ยอันนี้ก็สีส้ม2ตัวนี่แล้วก็นี่สีแดงลายสีฟ้า
ใช่
แล้วก็สีฟ้านี่เป็นทีเล็กกับคอยาวแล้วก็นี่2ตัวนะท่านเนาะมาเป็นคู่แฝดเลยโอ้โหเป็นพี่น้องกันหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ ใช่
<laughs> นี่แล้วก็มีอีก6ตัวนี่เนี่ยอันนี้ไม่ซ้ำกันเลยอันนี้ไม่ซ้ำกันเลย อุ้ยอันนี้ตัวร้ายนี่เนี่ยดูฟันดิ
ทีเล็กเปล่าทีเล็กเปล่า
อุ้ยน่ากลัว
ตัวนี้สไปโนซอรัสด้วย
ณโรงเรียนไดโนเสาร์แห่งหนึ่ง โอ้ทุกคน วันนี้เราอยู่โรงเรียน มีที่ล้อมรอบอย่างดีเลย อุ้ยไดโนเสาร์ตัวร้ายมาแล้วทุกคน โอ้ยมันจับลูกไดโนเสาร์ไปตัวหนึ่งแล้ว อุ้ยมันจับลูกไดโนเสาร์ไปตัวแล้วโอ้ยช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยโอ้ยเด็กๆร้องช่วยเหลือกันใหญ่เลย หยุดนะ เจ้าไดโนเสาร์ตัวร้าย บังอาจนักมารบกวนเด็กๆได้ยังไงยาย สู้กันใหญ่แล้วครับทุกคนโอ้ยเด็กๆระวังอันตรายนะ เด็กๆ ไดโนเสาร์ตัวร้ายพังกรงหมดแล้ว หยุดนะ โอ้ยมันกินไดโนเสาร์คอยาว อุ้ยมันกินเจ้าคอยาว โอ้ยเจ้าเนี่ยตัวร้ายจริงๆเลยทุกคน สวัสดีค่ะคุณครูทอมมี่ สวัสดีครับคุณครูจีน่าไม่ได้เจอกันนานยังสวยเหมือนเดิมเลยนะครับ อุ้ย ฉันน่ะเจอครูทอมมี่ทีไรเขินหน้าแดงตลอดเลยอะ คุณครูชมฉันทุกครั้งเลยอะก็สวยจริงๆนี่ครับเจอทีไรก็สวยตลอดเลย <laughs> ดิฉันก็พาเด็กๆมาเที่ยวปรากฏว่าเดินเก็บขยะ มาที่รั้วโรงเรียนพอดีเหมือนกันเลยครับโอ้โหใจตรงกันเลยผมก็พาเด็กๆมาเดินเก็บขยะเหมือนกันมาเจอครูจีน่าผมดีใจที่สุดเลยครับ ไงพวกนายสบายดีไหม สบายดีค่ะดีใจจังเลยวันนี้มาเจอกัน ผมดีใจที่สุดเลยครับที่มาเจอเค้กอีกแล้ว <coughs> อ้าวเป็นอะไรเหรอจิมมี่โอ้เปล่าคือว่าแบบว่า ทำไมทักเค้กอยู่คนเดียวล่ะฉันก็อยู่ตรงนี้โอ้สวัสดีจิมมี่ไม่ได้เจอกันนานโอเคค่ะครูทอมมี่วันนี้เราต้องพาเด็กๆกลับบ้านก่อนนะคะ ได้เลยครับคุณครูจีน่าวันหลังเจอกันใหม่นะครับ ได้ค่ะยินดีค่ะ ไปเด็กๆกลับโรงเรียนกันพวกเราก็กลับกันได้แล้วนะวันหลังค่อยเจอกันใหม่นะทุกคน โอ้ยน้องๆเยอะมากเลยน้องๆดูสิ
งำงำ
ได้เยอะมากเลยอะแต่บางตัวมันก็ยืนไม่ได้นะใช่ไหมทัน
ใช่ แต่ตัวนี้ยืนได้
บางตัวมันก็ยืนไม่ได้อย่างตัวนี้ยืนไม่ได้วันนี้แม่กับน้องนันทันก็มาแกะกล่องให้ดูนะราคา65
ว้า
บาทโอ้ยได้เยอะมากเลย
ตุ้ง
เอาฝากทุกคนกดติดตามนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราเดี๋ยวเราจะเอาไดโนเสาร์ที่เราสั่งมาใหม่พวกนี้มาเล่นให้สนุกสนุกให้น้องๆดูกันนะ สำหรับคลิปนี้
ตึง
สวัสดีค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
ตึง
ทันนะ
มีขาอุ้ยคุยตึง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 
โอ้ยทันชอบตัวไหนที่สุด
ชอบตัวไหนเหรอ
เนี่ยเหมือนเค้กเลยอะทุกคน
เฮ้ยเนี่ย
เดี๋ยวแก๊งเดียวกับเค้กเลยเดี๋ยวเราจะไปรวมกับเค้กนะเนี่ย
เฮ้ยนี่ไง นี่ไงจิมมี่
โอ
จิมม้
จิมี่มี่จิมมี่จริงด้วยนี่อันนี้พ่อของจิมมี่ใช่ไหม
เฮ้ยเฮ้ย ใช่พ่อ
พ่อของจิมมี่
นี่ไงเค็มกับครีมเลยเนี่ย
อ้าวจริงด้วยสายพันธุ์เดียวกับเคนกับคิมเลยนี่ด้วยเนี่ย
เฮ้ย ตัวนี้ตั้งไม่ได้นะ
อ๋อเดี๋ยวเขาจะ
ไอ้นกตุ่ม
ไปเป็นเพื่อนๆกันนะ
ตู ตู
เดี๋ยวเขาจะไปเข้าแก๊งกับเจนแล้วก็เคนคิมแล้วก็จิมมี่นะเดี๋ยวจะไปเข้าแก๊งกันครับลองสนุกแน่ๆสำหรับคลิปนี้ไปนะคะบ๊ายบา
เป็น ไม่
ย
เป็น
อย่าซื้อกันได้นะนี่แม่สั่งใน Shopee
อุ้ย